เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ทำเอาสยองกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์สนั่นคลิปสุดอึ้งนะครับซึ่งเป็นคลิปนาทีที่คุณหมอกำลังช่วยชีวิตของคนไข้รายหนึ่งนะครับที่ชอบกินซอยจุ๊หลังจากที่ได้มีพยาธิตัวตืดทะลุออกมาจากปากยาวมาจากในลำคอของคนไข้นะครับเห็นแล้วบอกได้เลยว่าน่าสยดสยองอย่างมากเลยทีเดียวบอกได้เลยนะครับว่าใครที่เป็นสายชอบกินซอยจุ๊นะครับต้องระวังไว้ให้ดีต้องบอกเลยนะครับว่ากลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ตอนนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในเพจ Facebook หมอแลบแพนด้านะครับได้มีการออกมาแชร์คลิปทางการแพทย์นะครับจากในเพจอีซอขยี้ข่าวเตือนใครที่เป็นสายชอบกินซอยจุนะครับหลังจากที่ได้มีพยาธิตัวตืดนะครับขนาดยาวทะลุจากลำคอนะครับออกมาจากปากของคนไข้พร้อมกับได้ระบุข้อความอีกด้วยนะครับว่าเพจอีซอขยี้ข่าวลงคลิปคนที่ชอบกินซอยจุแล้วไปโรงพยาบาลหมอคีบพยาธิตัวตืดออกมาจากคอยาวเยอะจนพยาธิล้นออกมาทางปากซึ่งโดยปกติแล้วตัวตืดมันชอบหลุดออกมาทางก้นของเราบางทีก็หลุดมาแค่ไม่กี่ปล้องหรือบางคนก็หลุดออกมายาวเฟื้อยเหมือนเส้นบะหมี่ที่ไม่ย่อย ซึ่งมันเกิดจากการที่เราไปกินเนื้อหมูเนื้อวัวที่มีเม็ดสาคูหรือทางการแพทย์เรียกว่าซิสติเซอร์คัสซึ่งมันตายง่ายมากๆแค่เราปรุงสุกแต่หลายคนบอกว่ากินดิบมันหวานกว่าซึ่งเม็ดสาคูที่ว่าก็คือถุงน้ำใสเล็กๆขาวๆฝังในเนื้อหมูเนื้อวัวที่เรากินมองแวบๆก็เหมือนเม็ดสาคูแต่ในนั้นมันมีพยาธิอยู่ข้างในซึ่งมันเป็นระยะที่ติดต่อได้ และพอเรากลืนเข้าไปถึงกระเพาะน้ำย่อยในกระเพาะของเราก็จะย่อยตัวอ่อนพยาธิในเม็ดสาคูให้โผล่หัวออกมาแล้วจะค่อยๆเติบโตเป็นพยาธิเกาะติดอยู่กับผนังลำไส้เล็กพอมันโตปล้องของมันก็จะยาวออกไปเรื่อยๆกลายเป็นพยาธิตัวเต็มวัยทำให้เราท้องอืดอาหารไม่ย่อยเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนซีดท้องอืดแล้วก็ท้องเสีย และนอกจากนี้นะครับทางด้านของหมอแลบแพนด้าก็ยังได้ทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่าคำพูดที่ว่ากินเองดูแลตัวเองได้ไม่เดือดร้อนใครมันจริงหรือเปล่าทีนี้ก็ต้องเหนื่อยไปรักษาอีกการรักษาก็สามารถใช้ยาถ่ายพยาธิตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรได้แต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่การรักษาจะยากมากก็คือพยาธิมันจะฝังตัวกระจายไปทั่วร่างกายอันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์